I feel like I'm losing my mind.
มาวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ อยู่ที่ร้านหจกคลอง 3 เจริญยนต์นะครับผมนี่ศูนย์ YAMAHA นะครับผม ก็วันนี้เรามาเจอกันกับตัวYAMAHA R15M นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว top line สุดของคลาส 155 cc เลยอย่างเงี้ยครับ ก็เทคโนโลยี VVA วาวนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ หลายๆคนก็คือเมื่อวานเนี้ยผมได้ปล่อยคลิปไปแล้วเป็นคลิป top speed นะครับ ตัวนี้ เป็นโปรเจกต์ใหม่ของทางร้านอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง ได้ความอนุเคราะห์จากลูกค้าอย่างเงี้ยครับ ก็คือตัวเนี้ยลูกค้าเขาบอกว่าแบบ เขาคือผมก็เสนอไปว่าเขาสนใจตัว เซต performance อย่างเงี้ยครับ ก็คือตัวเนี้ยจะได้เป็นการการันตีเงี้ยครับ การันตี top speed เงี้ยครับ แต่ก็ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนใช้ความเร็วบนท้องถนนนะครับ แต่ว่ามีไว้แซงหรือว่าเอาไว้แบบ ขี่ออกต่างจังหวัดไกลๆอย่างเงี้ยครับ จะได้ไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่ได้เป็นการเค้นเครื่องจนเกินไปอย่างเงี้ยครับ ก็ ตัวนี้จบสวยๆไปก็ลูกค้ามี add รายการของแต่งเพิ่มเงี้ยครับทีแรก เขาจะเอาชิวด้วย แต่ว่า งบ ตันงบก่อนเงี้ยครับ ก็ค่อยมาเพิ่มเติมทีหลังได้เงี้ยครับ ก็ชิ้นแรกนะครับจะเป็นไฟเลี้ยว ตัวนี้จะเป็น ไฟเลี้ยวทรงหยดน้ำนะครับ ไฟเลี้ยวคู่บุญของ R15 อยู่แล้วนะครับ ก็ ตัวนี้ก็เห็นได้ชัดเจนนะ แล้วก็ไม่เกะกะด้วยเวลาเราจอด ชิดรถอย่างเงี้ยครับ เนาะก็แล้วก็อีกส่วนตัวหนึ่งนะครับที่ลูกค้า add เพิ่มไป ก็จะมีเป็นไฟท้ายตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวในตัวเลยเงี้ยครับ ก็จะไม่มีไฟเลี้ยวแยกออกมาอย่างนี้ให้เกะกะเงี้ยครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวทั้งแถบตัวนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะเป็นท้ายสั้นตัวนี้เป็นท้ายสั้นพับได้นะ มีไฟตัวนี้เป็นของนกฮูกนะครับ เนี่ยจะพับได้เงี้ยครับ เป็นทรงสปอร์ตเลยเงี้ยครับ แต่ก็ ในส่วนต่อไปจะเป็นอยู่ในเซตของ performance นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อ สูตรของทางร้านนะครับ นี่ไป burn มาให้แล้วนะครับม่วงๆเลย เป็น ตัวนี้ต้องเป็นบอกแจ้งบอกก่อนนะว่าเป็นเลดนะครับ ไม่ใช่ไทเทเนียมนะ แต่ว่า ตัวนี้คือคุยกับพี่เขาแล้วพี่เขาบอกยังไงส่งงานผมด้วยอะไรประมาณนี้ก็เลย จัด test ให้เต็มๆอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ ตัวนี้ต้องอธิบายก่อนว่ารถมันยังใหม่อยู่อย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่าเรา run-in ไปคลัตช์มันมีการ ใช้งานเพิ่มเติมกว่านี้ หรือว่า คลัตช์มันมีการ เครื่องมันมีการ run-in ก็อาจจะได้ top speed ที่มากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าถ้าในเป็นตัวรุ่นเก่าเงี้ยครับจะได้154เลยอย่างเงี้ยครับ ก็ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยเนาะโอเค
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and you'll be put down. It ain't your place, no, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.
อ่ะก็หลังจากที่ชมคลิปไปเมื่อกี้แล้วนะครับผมก็อย่างที่เห็นไปมันความเร็วมันจะอยู่ประมาณ 150 กว่าๆ top speed สุดจะอยู่ที่ 152 อย่างเงี้ยเนาะ ก็ตัวนี้มันอยู่ที่ลมด้วยสภาพอากาศสภาพพื้นถนนด้วยแล้วก็ ตัวรถด้วยอย่างเงี้ยครับแต่ก็ ยังไงได้ 150 up แน่นอนทุกคันอย่างเงี้ยครับก็ตัวนี้จะเป็นทางสูตรของทางร้านเงี้ยครับตัวนี้warranty เครื่องไม่ขาดด้วยนะตัวเนี้ย เพราะว่าเราไม่ได้มีการดัดแปลงเกี่ยวกับเครื่องยนต์เลย เป็นเครื่องยนต์เดิมๆของตัวรถนะครับ แต่ว่าคือเรามีการเพิ่มเติม performance เข้าไปเพื่อที่จะทำให้top speed ได้มากขึ้น รถขี่ง่ายมากขึ้นเงี้ยเนาะแล้วก็ตัวนี้มาดูนิดนึงจะเป็น ในส่วนของ Quick Shifter ตัวเนี้ย ต้องบอกว่า ถ้าเป็นเซต performance ด้วย แล้วก็เป็นตัว M ด้วยจะมันสุดเลยเนี่ยเท่าที่คุยกับ พี่หลาย ๆ คนมาเนี่ยครับ ก็มีคุยไว้หลาย ๆ คนอยู่พี่ที่เขาอยู่ในขับคลอง 3เงี้ยครับก็ สนใจที่จะมาอัพเซตนี้อยู่ ถ้าเกิดใครสนใจก็ ไม่ตัวนี้เซตจะอยู่ที่ 8,900 บาทนะครับ จะได้ เฉพาะเซต performance ก็คือจะเป็น พวกแต่งแรงอย่างเดียวนะ ไอ้พวกท้ายสั้นแล้วก็พวก ไฟท้ายจะยังไม่ได้นะครับผมก็คือจะเป็นออปชันที่เพิ่มขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ ก็ โดยรวมประมาณนี้ วันนี้ก็มารีวิวรถพี่เขาก็ คันนี้ก็ส่งพี่เขาวันที่1เงี้ยครับก็ ให้พี่เขา happy เนาะขอให้พี่เขา happy ใน รถที่ทำไปอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตัวนี้ ด้วยที่ว่า top speed มันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็torque มันดีมากขึ้นอย่างเงี้ยครับก็ทำให้การขับขี่ใช้งานมันก็จะง่ายขึ้นในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยครับโอเคครับยังไงฝากร้านด้วยนะครับหจก.คลอง 3เจริญยนต์ครับ
World blind. Please, Lord, give me A sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yeah, so do me a favor, don't treat me like a neighbor.